โย่อยู่กับผมก๊อตอลูมสกิด้า V2 นะครับผมนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำสรุปอัปเดตครั้งใหญ่ของ Arsenal หรือว่า Summer Update 3 นั่นเองนะครับ ซึ่งอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีต่อทั้งผู้เล่นในมือถือและผู้เล่นใน PC ซึ่งอัปเดตเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายอย่าง ถ้าอัปเดตครั้งนี้มาเนี่ยมันจะทำให้เกมเนี่ย fresh สนุกแล้วก็น่าเล่นขึ้นดูใหม่ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดต Arsenal กันเลยว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ผมขอ 12 ไลค์อ่ะได้ปะผมขอ 12 ไลค์อ่ะผมขอ 12 ไลค์ได้ปะถ้าถึง 12 ไลค์เนี่ยท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มอัปเดตกันเลย อัปเดตแรกนะครับผมนั่นก็คืออัปเดต map ใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่า Arsenal ในปัจจุบันเนี่ย map เนี่ยก็เป็น map ซ้ำๆเดิมๆ map ดีๆโหมดดีๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมนะ อัปเดต map ใหม่มาทันทีนะครับ มี2 map ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูนะ ต่อไปเนี่ยก็คืออัปเดต New Weapon นะครับผมนะ จะมี Luger M249 Scar L และจะมีอาวุธเนี่ยที่เขาจะปรับปรุงนะครับผมนะ ก็คือปืนบาร์ M9 G17 G36 AK74 แล้วก็ AKM นะครับ เป็นปืนที่เขาจะปรับปรุงนะครับผมนะ แล้วเขาก็จะ reskin model นะครับ อารมณ์ประมาณแบบว่าที่ผมคิดนะ น่าจะปรับปรุงให้มันสวยขึ้น ให้มันดูดีขึ้น ให้มันสมจริงขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอัปเดตที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆ และอัปเดตที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ Custom Game Mode Custom Game Mode เนี่ย มีเฉพาะใน private server หรือว่า server VIP เท่านั้นนะครับผมนะ ซึ่งใครอยากจะเล่นเนี่ยก็ต้องซื้อเซิร์ฟ V นะครับ Custom Game Mode เนี่ยก็อารมณ์ประมาณแบบว่าเราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะทำเป็น Sniper Only Golden Gun Only ถึง 12 kill ถึงจะจบเกมถึง 16 kill จบเกมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้เราสามารถทำคอนเทนต์ได้หลายอย่างมากๆนะครับ ก็ดีสำหรับพวกยูทูบเบอร์แล้วก็ผู้เล่นทั่วไปด้วยที่อยากแบบว่าหาอะไรเล่นใหม่ๆกับเพื่อนแบบโอ้เล่นโหมดเดิมๆซ้ำๆกับเพื่อนบ่อยและอยากทำอะไรใหม่ๆบ้างก็แล้วก็สามารถทำได้แล้วนะครับ แล้วก็มี command ใหม่ของ private server นะครับ ก็คืออาจจะเป็นแบบว่าคำสั่งใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็รอดูนะครับว่ามันคืออะไร แล้วก็มี bug fix นะครับผมนะ ก็คือแก้บั๊กซึ่งปัจจุบันเนี่ย Arsenal เนี่ยได้มีบั๊กแบบว่าหลายอย่างมากๆทำให้บางทีเนี่ยมันก็หมดอารมณ์ที่อยากจะเล่น มันก็แบบว่าเราก็อยากเห็นเกมที่เราชอบเล่นเนี่ยแบบว่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเขาก็จะแก้บั๊กเลยนะครับ และมีกล่องสุ่มใหม่นะครับผมนะ ก็เป็นกล่องสุ่มตัวละครนะครับ อย่างเช่น Police Case Police Case ก็เป็น skin ที่รวมแบบว่า skin พวกตำรวจอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบว่าโอ๊ยอยากได้ skin ตำรวจสุ่มไปสุ่มไปก็เสียตังค์เสียตังค์ไม่ได้สักที พออัปเดตกล่องอะไรแบบนี้เข้ามาใหม่เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้แล้วว่าโอ้แล้วก็ดีกว่าที่เราจะต้องไปเสียตังค์เยอะๆๆในแบบกล่องสุ่มทั่วไปนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับสายสุ่มนะ แล้วก็จะมี interface ใหม่นะครับผมนะสำหรับเกม Arsenal แล้วก็จะขยายภาพเป็น Ultra Wide Screen สำหรับแท็บเล็ตนะครับผมนะ ซึ่งผมส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามันน่าจะทำภาพให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าหน้าต่าง setting ใหม่นะครับ ซึ่งหน้าต่าง setting ใหม่เนี่ยผมก็รอดูว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นแบบว่าอาจจะปรับความเร็วได้ในเกมอย่างเงี้ย ซึ่งจะเป็นผลดีกับผู้เล่นในมือถือนะครับ ผู้เล่นในมือถือเนี่ยไม่สามารถปรับความเร็วหรือว่า sensitivity ใน Roblox ได้ พอเขาปรับไม่ได้ใน Roblox ปุ๊บเขาก็จะมาปรับใน Arsenal แทน มีตัวเลือกหลากหลายมากขึ้นในการปรับความเร็ว เพราะแบบว่าบางคนอาจจะแบบว่าเร็วไป บางคนอาจจะช้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถปรับได้แล้วนะครับใน Arsenal แล้วเขาก็จะแก้ไขเรื่องในมือถือต่างๆ อย่างเช่น การกระโดดที่มันแบบว่ากระโดดได้ไม่สุดในมือถือ แล้วก็เรื่องการย่ออะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะอัปเดตเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ และอีกหนึ่งอัปเดตที่สำคัญมากๆก็คือ Vote Kick System หรือว่าการโหวตคลิกนะครับ ผมต้องยอมรับเลยว่า Arsenal เนี่ยเป็นเกมที่มีแฮกเกอร์เนี่ยเยอะมากมากมากที่สุดเลยนะครับ ย้ายไปเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เจอ ย้ายไปเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เจอนะครับ ซึ่งโหวตคลิกเนี่ยมันก็ดีมาก สมมุติคนนี้เป็นแฮกเกอร์เนี่ยเราก็สามารถคลิกเขาออกได้นะครับผมนะ และต่อไปนี้เนี่ยผู้เล่นสามารถเห็นได้ว่าปืนต่อไปที่เขาจะใช้เนี่ยเป็นปืนอะไรนะครับ อย่างเช่นสมมุติผมเล่นโหมด Competitive ผมกำลังใช้ปืน Vindicator อยู่ ต่อไปผมใช้ Nail Gun ผมก็รู้แล้วว่าเออ ต่อไปเนี่ยผมใช้ Nail Gun แล้วผมก็ได้ยินมาแว่วๆนะครับผมนะว่า Arsenal เนี่ยจะอัปเดตแบบว่า Server Competitive Only ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่มีแต่โหมด Competitive ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะชาว Arsenal เนี่ย love โหมด Competitive มากๆนะครับผมนะ ซึ่งเป็นโหมดที่ดีที่สุดในเกมแน่นอน confirm แล้วผมก็ได้ยินมาว่าเขาจะอัปเดตโหมด rank นะครับในเซิร์ฟเวอร์ Competitive นั่นแหละ ซึ่งถ้าอัปเดตโหมด rank มาเนี่ยผมบอกเลยว่าไต่ rank กันทั้งวันทั้งคืนแน่นอนนะครับ Arsenal เป็นเกมที่ผมรักแล้วผมก็อยากจะแบบว่าไต่ rank อะไรอย่างเงี้ยแบบสนุกสนุกเพลินๆมีอะไรทำมากขึ้นใน Arsenal ส่วนเรื่อง Build Mode ใน Arsenal ก็คือแบบว่า Build Mode ก็คือแบบว่าสร้าง map เองสร้างนู่นสร้างนี่เองใน Arsenal เนี่ยเขาจะไม่อัปเดตมาใน Summer Update นะครับ มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะในการทำ Arsenal Build Mode คล้ายๆ Piggy Build Mode อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเขาน่าจะอัปเดตมาตอนประมาณปลายปีนี้นะครับ นี่ก็คือสรุป Arsenal อัปเดตทั้งหมดนะครับที่กำลังจะมาถึงนะ ผมคิดว่าน่าจะมาถึงประมาณเดือนหน้าประมาณนั้นนะครับ ประมาณเดือนกรกฎานะครับผมนะ ซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่ดีมากๆ และถ้ามันอัปเดตมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีต่อผู้เล่นมากๆ มันจะทำให้ Arsenal เนี่ยมัน fresh ขึ้นมันสนุกขึ้น ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 12 ไลค์ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมกด sub แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้พ่อกับแม่คุณดูด้วยนะครับผมนะ ให้ญาติให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงให้อาทุกคนดูนะเลยนะครับว่าช่องนี้นะมันดีแค่ไหนอ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ